สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Joe The Ripper นะครับ วันนี้ก็กลับมานะครับในช่วงโอกาสของวันคริสต์มาสและก็เข้าปีใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับ viewer ทุกๆท่านนะครับ ก่อนจะจากกันไปในปีนี้นะครับ แน่นอนเราก็อยู่กันทางฝั่งของ Yu Gi Oh! Rush Duel นะครับ เป็นกล่องส่งท้ายปีของเรานั่นเองนะฮะ ยังไงเนื่องด้วยโอกาสของวันคริสต์มาสแล้วก็จะเข้าปีใหม่ก็ขออวยพรให้ viewer ทุกๆท่านนะครับ สุขสมหวังแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวของตัวเองนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็เที่ยวกันระมัดระวังนะครับ ในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็กล่องวันนี้นะฮะแน่นอนนะครับเป็น High-Grade Collection ของเรานั่นเองนะครับ เป็น Yu Gi Oh Rush Duel นะฮะที่วางตลาดในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมานี่นะครับ เราก็มีโอกาสนะฮะได้เปิดครับเนื่องในวันโอกาสคริสต์มาสพอดีเลยฮะ นี่นะครับใน 1 กล่องของเราก็จะมี 24 แพ็คนะฮะอันนี้เป็นแบบรูปแบบ High Class นะฮะไอ้ High Grade นะฮะ sorry High Grade นะฮะ ใน 1 ซองก็จะมีเพียงแค่ 4 ใบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ฮะก็จะมี chest card โอ้โหสุดสวยมากมายเลยนะฮะแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็น Dark Magician Over Rush Land ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่มีมูลค่าสูงที่สุดในกล่องนี้เลยฮะ เอาละครับก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกด Like กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกันให้ผมด้วยนะครับนะครับ Yu Gi Oh! Rush Duel High-Grade Collection ครับ ไปชมกันครับ
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch your
เอาละครับก็จบกันไปสำหรับ Yu Gi Oh Rush Duel High-Grade Collection นะฮะ ของเราวันนี้ 2 กล่องนะฮะ วันนี้เรามีการ์ดเยอะมากนะฮะ แล้วก็ แต่ละกล่องเนี่ยมันจะไม่มีการ์ด rare มันจะมีตั้งแต่ super rare ขึ้นไป วันนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากนะฮะ แล้วก็ อยากจะ run วิดีโอให้ไวขึ้นนะฮะ เรามาเริ่มจากการ์ด super rare ของเรานะฮะ นี่นะครับเป็นเหล่า spell card นะฮะ ผู้ชมจะได้มีเวลานะฮะไป spend กับครอบครัวนะฮะอู้ armor นี่นะฮะสองใบนะครับเป็น reprint spend เวลากับครอบครัว ในช่วงเวลาบรรยากาศดีๆ ของคริสต์มาสนี้ให้มากขึ้นนะฮะ เอาละครับนั่นก็เป็นเรา spell card นะฮะในรูปแบบของ super rare น่าแปลกใจนะฮะเรามี spell card ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่มีกล่องนี้มี trap card น้อยมาก a lot นะฮะ มากเลยฮะ นี่ครับ หนาเต๋อเลยนะครับ เป็น super rare ทั้งนั้นนะฮะ monster โอ้นี่นะฮะ ใบนี้นะครับ น้องก็มีเป็น Over Rush rare นี่จะสวยมากเลยฮะว่าใบนี้ เป็นใบที่เอเหมือนกันฮะ แต่น่าเสียดายไม่ออกนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ เป็นใบ reprint นะฮะสองใบอู้ใบนี้ก็มีนะฮะ เป็น Over Free นะฮะ เป็น Over Rush rare ก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็ Creator นะในเวอร์ชันของ Super Rare นะฮะ เป็น reprint เช่นเดียวกัน โอ้ใบนี้นี่ดีมากนะฮะ เป็นใบที่ใช้เล่นกันนะฮะ นี่เป็น reprint เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ใบ Demon นี่นะฮะ ก็เป็นใบ reprint นะฮะ จากกล่องเก่าๆเลยนะฮะ โอ้นี่ฮะ เป็น Magician นะ แต่น่าเสียดายอู้น้องเงือกสามสาวนะฮะ นี่ก็มีเป็น Over Rush Rare นะฮะ จะสวยมากๆ แล้วก็ใบนี้นะครับ เป็นเหล่ากาแล็กซี่นะครับ เป็นMaximum นะฮะ เวอร์ชัน แทบจะเป็น Maximum เวอร์ชันแรกของ Galaxy เลยทีเดียว ใบนี้ก็มีเป็น Over Rush Rare นะฮะ แต่เราได้มาเป็น เนี่ยฮะ Super Rare ถึง 2 เซตนะฮะ โอเคครับ นั่นก็เป็นทางฝั่งของ Super Rare ในโซนของ Monster Card นะฮะ เราก็มาดูทางฝั่งของUltra Rare กันนะฮะ ซึ่ง แม่แทบจะไม่ได้ซ้ำกันเลยนะฮะ นี่นะครับ เอาใบแรกนะฮะสามสาว แล้วก็ใบนี้นะครับเป็น ใบที่ใช้ support ของ Seven Lord นะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะชื่ออะไร อันนี้ก็เป็นใบอีกใบหนึ่งนะฮะ เป็นเหล่ากาแล็กซี่นะของ Oblivion อู้นี่นะฮะ จินโซนะครับ ผมเปิดมาหลายกล่องมากนะฮะจินโซตั้งแต่ Over Rush ยัน Secret Rare ไม่เคยออกเลยนะฮะ มาออก Ultra Rare นะฮะ ในที่สุดก็ได้มานะหนึ่งใบ แล้วก็นี่ครับ โอ้โห จะเรียกว่า Summer Score ก็ไม่แปลกนะฮะ ก็เป็น Alternative แล้วกันนะฮะ แล้วก็นะครับใบสุดท้ายนะครับ นี่ครับเป็นBooster Dragon นะฮะ ซึ่งก็เป็น Reprint แต่ในเป็นเวอร์ชันของ Ultra Rare เช่นเดียวกันฮะเอาละครับนั่นก็เป็น Ultra Rare ทั้งหมดของวันนี้นะฮะ แล้วเราก็จะมาดูทางฝั่งของ High Rare ของเราบ้างนะฮะ จะเริ่มจาก Secret Rare นะครับ นี่นะครับใบนี้นะครับ ใบแรกของเรานะครับ Secret Rare วันนี้ Celebrity Rose Enhancer นะครับ น้องสวยมากนะครับ มาในรูปแบบของ Secret Rare นะฮะ ซึ่งเราก็มีใน Super Rare เช่นเดียวกันนะฮะ เอาละครับ ใบถัดไปนะครับ เป็น ทางด้านของ Trap Card Magic Retribution นะครับ เป็นทางด้านSecret Rare นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีเป็นUltra Rare เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ใบนี้เลยนะครับ Seven Gears นะฮะ The Magical Dragon Knight นะครับ มาในรูปแบบของ Secret Rare นะฮะ เคยเป็นRush Rare ในกล่องเก่ามาก่อนนะฮะ เป็น Reprint เช่นเดียวกันนะครับ และนั่นก็เป็น Secret Rare นะฮะ ของกล่องที่ 1 แล้วเราก็มาดูนะครับ เป็น Over Rush ของกล่องที่ 1 เราบ้างนะครับ Engine of Destruction นะครับ เป็นใบ support ของกลุ่มBlue Eye White Dragon นะฮะ ถ้าใครใช้ deck Blue Eye ก็เนี่ยฮะ เป็นการ์ดที่สมควรจะมีอยู่ใน deck เลยนะฮะ สวยมากนะครับ เป็นรูปน่าจะเป็นBlue Eye Blight Dragon นะฮะ ที่ออกมาใหม่ เอาละครับ จบไปกับ High Rarity ของกล่องที่ 1 กันนะครับ เรามาต่อกันกล่องที่ 2 เริ่มจาก Secret Rare ใบแรกของเรานะครับ เป็นเนี่ยนะครับฟิวชั่นระหว่าง Gaia the Fierce Knight ของเรากับ Curse Dragon นะฮะ นี่ก็เป็นเวอร์ชัน Reprint Again นะฮะ จากกล่องที่แล้วในน่าจะเป็น KP 14 น่าจะใช่นะ แล้วก็นี่ครับเป็นเงือกสาวนะครับ เป็น Spell Card นะครับSecret Rare เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการ์ดเวอร์ชันใหม่ เพิ่งออกมาเซตนี้นะฮะ แล้วก็ Secret Rare ใบที่ 3 ของกล่องที่ 2 นี่นะครับ ก็เป็น 3 3 3 สาว Ramico Performer นะฮะ สวยมากนะฮะ น้องรามนะฮะ มี beatbox ด้วย แล้วก็นี่นะครับ เป็น Over Rush Rare ใบสุดท้ายของเรานะฮะ เป็น Void ในเวอร์ชัน Fusion นะครับผม เป็นการ์ด Fusion Over Rush Rare นะฮะ สวยนะครับ เอาละครับ นั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้กับ Joe The Ripper ในวัน Christmas Day นะครับ ยังไงก่อนจากไปก็ Happy Merry Christmas สำหรับทุกๆคนนะครับ ก็อย่าลืมใช้เวลาให้มีความสุขกับคนที่รักของคุณนะครับ แล้วก็ครอบครัวของคุณด้วย ยังไงก็พบกับผมใหม่ Joe The Ripper ในปีหน้านะฮะปี 2024 หรือปี 2567 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ Happy Merry Christmas กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ Happy New Year นะครับ สวัสดีครับ